สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกับสาวนุ้ยเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ ตอนนี้เฮามาเจาะเบิ่งสวนเนาะพี่น้องเนาะ เฮาพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งสวน เฮาบ่ได้มาอัปเดตสวนแต่โดนเลยเนาะ ตั้งแต่เฮาไปแล่นรถเมล์เนาะ แล้วเฮาก็บ่ได้มาถ่ายอยู่สวนอีกเลยเด้อ เฮาก็ใส่ฝุ่นขี้แกบแล้วพี่น้อง นี่ นี่ ปะ เฮาสิพาไปเลาะเบิ่งบรรยากาศ แต่ว่าฮกคือเก่าเนาะพี่น้อง ปะ เฮามากับน้องโซ่ แล้วก็เอื้อมุ้ย แล้วก็เฮาสามคน มื้อแลงเฒ่าโซ่เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิไปเลาะบุญ แล้วก็ไปเข้ารำวง
เทพพรชัยมา
แม่นซะบ่
สาวอยู่นำ
มีรำวงหยัง
มีสาวแป้งคนหนึ่งผู้ไทย
อ้าว ใช่ว่าเทพพรชัยมา
เทพพรชัยหากไปรำวงสาวแป้ง
อ๋อ แต่ว่าใส่ชื่อสาวแป้ง เฒ่าโซ่จะไปเต้นแล้ว ยังไป มื้อแลงเฮาสิไป เฮาสิไปเข้ารำวง มาเฮาสิเข้ารำวงน่ะ เจ้าสิเข้าวงไหนโซ่ จะบ่ไปบ่ม่วนรำวงหน้าฮ้านพี่น้อง สาวนุ้ยกับสาวฝนสิไปเต้นหน้าฮ้าน มื้อแลงนี้พบพ้อกันอยู่หน้าฮ้านเด้อ ไป
มันคือบ่พาไปเลาะเบิ่งสวนงัว ไปเบิ่งเฟืองอะเด้ เฟืองอันนี้มันเป็นก้อนบ่
พี่น้องไปเบิ่งไก่
ไปเบิ่งก้อนเฟือง
บ้า ไปยัง ไป ไป เฮาสิพาไปกินเฟือง
เออ
เฮาสิพาพี่น้องไปกินเฟือง ไปเบิ่งบุฟเฟ่ต์อาหารเฟืองพี่น้อง ให้เขาโชว์กินให้เขาโชว์กิน
นั่นแหละ
หมดมันมาเอาเขาจะกินเลย มันไม่ใหญ่เหมือนกันพี่น้อง
ออกไปทางล่างไม่ได้
อ้าย แล้วมันสิออก
น้องนุ้ยเปิดบ่เป็นเนาะพี่น้อง
อย่า อ๋อ อย่าค่ะ มันขยะ มันจะออกมา
เข้าไปดู
มาเด้อ มา แล้วก็งับเขาออก
งับไปในซอก บ่ได้ปลูกหยังบ่เดี๋ยวนี้
ยามแลง
เสียงตู้เขาเปิดตู้ไว้เนาะ ตอนข่าวดาวจะมานั่งในนี่ฮะ จะไปนั่งอยู่ไสซะ
เขากล้วย ใส่เอาเครื่องนี่
อ๋อ ซุมจับปูนำบ่ ปูเพืองก่อนนั่ง อ้าวมันบ่ได้ถังซุมเจ้าซะบ่
หลังจากเข้าดาวแล้วคนแบบตุ่มเบ้อเลยพี่น้องเลยเขามีถัง แต่ว่าเขาอัดแน่นแต่ ม
มันีมีอหย่างทางในมีโฟมบ่
หรอก็เพื่อนเนี่ยเขาแต่มันอัด เจ้าหัว
เขาขายก่อนเท่าไหร่เนาะ
ก็น่าว่าเราซื้อก่อนสองหา เขามาส่งพร้อม
อยู่แถวหน้าหนูของโคตรร้ายเลย
คนข้างหาพันพี่น้อง
ค่ะ
ก็ละ25ค่ะคันถึงเงินไทยกับประมาณ
10 บาทเรียกเงิน30ไป
เจ้าหามัน20 บาท เนาะ
เออเดี๋ยวนี้เศร้าเลี้ยงปลาดุกแหละ
ไม่ได้เลี้ยงอะไรปลาดุก ไม่ได้เคยเลี้ยงปลาดุก
โอ้ยบ่ทุกเรียก
น้องคนนะเขาเนี่ยแบบนี้
จะเลี้ยงแม่แดงเนาะ
เขาเห็นน้องสระใหม่พี่น้องนี่เขาขุดหนองใหม่เนี่ยเขาสิพาไปเบิ่ง อันนี้ค่ะเพื่อนนี่เขาต้องซื้อมาไว้เพราะว่า พอมันเข้าหน้าแล้งแหละมันเข้าหน้าฝนมันจะบ่มีหยังให้งัวกินเขาก็ได้เอาเฟืองนี่เนาะ ปีหนึ่งซื้ออะไรก็ต้องได้ซื้อไว้ มาเขาสิพา
แต่มันก็อยากเบิดแหละเด้เนาะ
โอ้ยยังมันก็หลาย มันอยากเบิดไว้เพราะว่าสาวน้อยหลักกิน <laughs> ป้าพี่น้องเขาพาไปเบิ่งน้องที่เขาใหม่ เรียกปลาดุกคอเรียกมีเขาเที่ยวกับบ่มา เจ้าคือมองเห็นมาสวนนี่
ข่อยบ่ได้อยู่นำแม่นาง
จะอยู่กับใคร
แม่นางไปปากชัน
แม่นั่งมาปะ สมอง
แม่เราสิตาย
ว่าโจกห่วงไง
เออเจนางมือปักสันบ่
เจ้าบอก
ไอ้ต้นกับมึงอะ
เมื่อไปเลย
ป้า
บ่ป้าเมื่อ เหลือแต่ป้าเนาะ
อัดเด้อผู้ใดออกน้ำลังอัด
อือ
อ๋อค่อยออกมาได้บัดนี้
โอ้ก็บ่ฮู้ มันจะเป็นแนว
<laughs>
ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
<laughs> โซกสอยแล้วนี่แม่
จะไปบ่ได้อ่ะ
ใครจะชม จังหวัดเบิ่งแกจะบอก
เอ้าโซกสอยแล้วนี่แม่ นั่นเลยมาแต่สายโห
พี่น้อง ตายก็ไม่ได้ อ่า โอ้ยมึงหวังไหมส่งกูเปื้อนหมดเลยอ่ะ กูไม่ได้แล้ว
ผมนั่นยังมันเนี่ย
น้องก็เป็นอันนี้ แรงมาอะไรสุดดิ พี่น้องชาวน้อยตกเกือบปิดตำนานชาวสายชาวลือ ก็เป็นอันนี้
น้องเลย
เปียกหมดเลยใช่แต่มันหมดเลย พี่น้อง
ที่จะเหมือนทางยากเนาะ
เอาปีนจับจะปะจัก
ใช่ แม่
มันจะเหมือนทางยาก
อ้าว ข่อยไม่อยากถ่ายแล้วมุ้ยจะเบิ่งสูงไหม ข่อยเมื่อย มาเขาจะมาเบิ่งในแดงพี่น้อง ตายแล้วคุณเป็นอะไร เกือบโทรศัพท์ข่อยจุ่มน้ำ
จุ่มตอนนี้
ตายเจ็บเด็
ก็เปิดมาแต่เห็นโทรศัพท์
แม่นข่อยนี่ ข่อยอย่างนี่เลยข่อยเหยียบแบบนี้แหละนี่ เพราะคือมันเหยียบได้ แล้วมันก็เหยียบมาได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปเกือบบ่ได้ไปเต้นรำวง เกือบปิดตำนานสาวนุย ลง มาใส่พี่โอ้ เดี๋ยวเขาสิลงเลยไป เออนี่พี่น้อง แต่บ่ได้เลิกนะถ้าแต่มันบ่เลิก เสีย นี่ พี่น้อง แหน่แดงนี่สาวนุยลงทุนบ้างวะ ลงน้ำเลยกำลังว่าสิบ่อาบน้ำเลย บ่อาบน้ำเลยเนี่ยค่ะ พี่น้องนี่ ตายแรงมาก ต้องรู้สึกคันๆเจ้ากับปิงจับ ขึ้นกันนะ มา
ได้น้องกันนะ
น้องตัวนี้ก็คือกัน
น้องนี่น่าจะมีปลานิลเนาะ
เราบ่ได้เลี้ยงปลาใส่บ่
เราเลี้ยงน้องนี่เนาะพี่น้อง
น้องตัวนี้ขุดใหม่บ่หรือน้องตัวใช่น้องตัวเฮาเก็บอันนั้นขึ้นดอกจอกขึ้น
พี่มาน้อง
แต่เบิ่งน้องตัวเฮาเก็บดอกจอกต้นนี้เราเลี้ยงปลาที่เราจึงเอาอันนี้กระสีเป่า
บอกเรื่อง อืม
น้องก็ไม่มีอะไร
ขุดเลิกเติบไดนี่ เนาะ
และน้องที่น้องเคย เออน้องนี่มีปลาพี่น้องชอบนี่มันอยู่วัน
น้องดอกจอกตัวนี้
น้องนี่มีปลานี่ มีโซ่อยู่นี่
ตัวใหญ่บอก
บอกเขาเห็นแบบมันบ้วน ได้ เครื่องของเขาไม่เปื้อนมาเลย น้องเบิ่งส่งข่อยเกมมาจะบอกอาบน้ำมือแรกจะไปเต้น
มันอยากให้เจ้าอาบน้ำคงจะบ่ได้อาบแต่วานนี่
สรุปก็ ไม่เห็นได้พอประหยัดน้ำ เขาประหยัดน้ำ นี่โซ่ นี่เอามานี่ มานี่ อ้าวนี่ปลาเอามา นี่ของเขาไปอ้างผนังแล้ว ของเขามันเปียกให้
ปะ
มาผูกกับสาวปลาหมวยแล้วสาว มันเปียกแห้งแล้วปะ นั่น แรงมาถ่ายต่อเลยบ่
อืม
มา <laughs> อ้า mix and match ขนาดเสือเจ้าเนาะเฮ้ย นี่ดิรองเท้าสม
สบายดีเสื้อคอยใหม่ได้
เขาหูแล้วไพ่เนี่ยมาแต่ดาวอังคารเขาก็หูว่าเจ้าใหม่อันนี้นะ เจ้าคือบ่เห็นแกะป้ายมุ้ย
เอ้ามันจึงคือซื้อใหม่ตลอด
เออ
เวลาคนหนุ่งไปเขาก็เอาไปมันเก่าได้
<laughs> อืมโพดโพ
คือบอก
คือ
นะ
คือมาใหม่เลย <laughs> ใช่ว่าเจ้ามืออะไรเจ้าคือกลับมาอีกเลย
เอามา เอ้าข่อยรถข่อยมันยังบ่มีโซเฟอร์
อืมแล้วเจ้าก็กลับบ้านเนาะ
มื้อแลงเขาก็สิมาเวียง
เมื่อเวียเห็นอะไรเนี่ย
เขาสิมากับหมู่ข่อย
เออเจ้าสิมาเวีย เจ้าบ่อยู่เต้นละวงซะบ่
เขาสิมาน่ะ เขาสิไปเตรียมเครื่องก่อน
เจ้าสิมาเต็มเครื่องแล้วแสบขาดิ
ไป มาจอบเบิ่งหัวเบิ่งสวนที่น้องนุ้ยอยู่เนาะว่ามันเป็น มาได้แนวใดเพอน้องนุ้ยเพิ่นติดแฮงเพิ่นบ่อยากไปแล่นรถกับเฮาเนาะเฮาก็เลยมาเจาะมาเยี่ยมมายามเนาะ และก็มีความแตกต่างขึ้นบ่พี่น้องบ่
แม่นแท้
ตอนนี้เพิ่นกำลังใส่ฝุ่นขี้แกบ
ใส่ฝุ่นขี้แก
ก็ยังคือเก่าก็บ่ได้แตกต่างหยังหลายเนาะต่างแต่ว่ามันก็แห้งแล้ง
อืมมันแข็งแรง
ขึ้นเพราะว่ามันวิดฤดูฝนแล้ว เพราะว่าฤดูนี้มันเป็นฤดูหนาวเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่หนาวปีนี้แปลกเว้ยปกติเดือน11เดือน12เดือน1นี่หนาวแล้ว คือบุญวันที่20บุญที่20ที่2นี่หนาว แปลกบ่หนาว แต่ว่าพี่น้องเบิ่งปามุ้ยนุ่งเครื่องก็คือว่าสิหนาวเนาะ
แม่น
แต่ว่าปามุ้ยหาอบผิวเพราะว่าช่วงนี้เราเข้าข้างฤดูแบบดำแฮงนะพี่น้องก็เลยอบผิวไว้
อืม ดำแฮงสาวปะมุ้ย
กระต้นกระโตดำหนาดำเพราะว่าเราสู้ซนกับชีวิตนะพี่น้องแล่นขึ้นเหนือล่องใต้ไปนำขามานำแข้งก็แบบนี้แหละพี่น้องก็อย่ามันเนาะ
อืม
ดำก็อย่ามัน ถึงว่าเราสิดำแต่เราก็ยังมีเงินในถุงเพิ่นว่า
อืม
มีบ่หลายดอกพี่น้อง10,000
แรงมากอืม
ก็ถือว่ามีเงินเนาะ สำหรับคลิปนี้เราก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากให้พี่น้องช่วยเบิ่งคลิปเราแล้วอย่าขาดโฆษณาได้เด้อเพื่อการสร้างรายได้ของช่องเราแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อซึ่งว่าของขวัญที่ให้แม่เราก็ยังบ่ได้ทันได้เด้อพี่น้องเฮามาบ้านสองเทื่อนี่แล้วก็ยังบ่ทันได้สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสบายดีบาย